บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ครับวันนี้มีเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเรื่องของการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเรื่องการ การลงทะเบียนเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือปรับรอบจากหนึ่งปีเป็นครั้งละสองปีนะครับโดยรอบถัดไปเนี่ยก็เรียนแจ้งเลยเราจะเริ่มเดือนมีนาคมสิ้นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะเอารายการทั้งหมดประชาชนทั้งหมดเนี่ยมาร่อนตะแกรงใหม่นะครับในเรื่องที่ว่าใครอยู่ในกรอบของการที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีการประชุมครับถ้ามีการประชุมแล้วจะมานำเรียนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังยึดกรอบเดิมในรายละเอียดเดิมนะครับ เอ่อ ไม่ไม่ได้มีประเด็นก็คือเพื่อความ สะดวกกับการทำงานเพราะว่าเราร่อนตะแกรงในทุกครั้งเนี่ยทุกปีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในรายละเอียดซึ่งเรามองว่ากระบวนการที่เหมาะสมเนี่ยก็คือสองปีจะเป็นรอบที่มีความเหมาะสมมากกว่าเท่านั้นเองครับ
เกณฑ์การพิจารณานี่อาจจะต้องดูทั้งรายได้ของครอบครัวต่อครัวเรือน
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการในเรื่องของการ อุดหนุนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ต้องมาดูในรายละเอียดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ดูในเรื่องของการ ส่งเสริมด้านสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนในหลายๆมิติก็ต้องเอาทุกอย่างเนี่ยมาผนวกรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ที่มีรายได้น้อยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการ ให้มีการรวมเอาฐานข้อมูลของทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าด้วยกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงของการที่มีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในรอบแรกเนี่ยนะครับมีข้อมูลของหลายหน่วยงานที่ไม่เคยเชื่อมกันเอาข้อมูลมาชนกันแล้วมันก็มี ความเหลื่อมความผิดพลาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นข้อสั่งการซึ่งจะทางกระทรวงการคลังเองทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองเนี่ยได้รับข้อสั่งการของท่านนายกเพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมฐานให้อยู่ในตะกร้าเดียวกันเพื่อให้การช่วยเหลือในอนาคตตรงเป้าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เตรียมความพร้อมกระทรวงการคลังลงทะเบียนประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเก่าคนใหม่แล้วก็คนที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการใหม่ต้องคัดกรองทุกคนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหลายคนอยากได้และวอนให้ทางรัฐบาลรีบดำเนินการลงทะเบียนรอบใหม่ซึ่งพี่น้องประชาชนค่ะในกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มแรกเลยคือคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเพราะฉะนั้นนะคะข่าวดีการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่มีมาฝากคุณผู้ชมและในส่วนของการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในครั้งนี้ยืนยันจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งชัดถึงประเด็นนี้คะจะมีการทบทวนคัดกรองใหม่ในทุกๆสองปีในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใครที่รอคอยลงทะเบียนฟังด่วนเลยค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านค่ะนั่นก็คือการยืนยันจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ถึงการเดินหน้าการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนแล้วก็คัดกรองใหม่ใครที่รอนะคะในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็จะมีการทบทวนทุกๆสองปีค่ะในส่วนของการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นขออนุญาตพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปนะคะในส่วนของเงื่อนไขเดิมนะคะที่มีการเปิดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ welfare dot mof dot go dot th ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งในส่วนของหน่วยรับลงทะเบียนค่ะก็จะมีในส่วนของสำนักงานกระทรวงการคลังนะคะสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกทมสำนักงานเมืองพัทยาธกสออมสินกรุงไทยซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนนะคะผ่านเกณฑ์ในการรับสิทธิ์กระตุ้นเศรษฐกิจและก็ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเดือนละสามร้อยบาทในทุกๆครั้งนะคะซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่แต่อย่างใดแต่คุณสมบัติตอนนั้นนะคะมีการคัดกรองพี่น้องประชาชนค่ะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางคนที่มีรายได้น้อยนะคะผ่านคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือมีสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปรายได้บุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีแล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินออมสินสลากพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้ของทางภาครัฐถ้าเป็นกรณีบุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะคะถ้าเป็นครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีและก็ไม่มีวงเงินกู้ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนดทั้งสามีแล้วก็ภรรยาด้วยและก็ไม่มีบัตรเครดิตต่างๆคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะมีการคัดกรองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นที่ไปที่มาว่าปัจจุบันค่ะในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจึงมีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ยังคงไม่เปิดลงทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติน่าจะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมลงทะเบียนนะคะถ้าทางรัฐบาลกระทรวงการคลังเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการลงทะเบียนนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะใครที่มีรายได้น้อยอยากได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีความต้องการอย่างสูงมากณตอนนี้อย่าลืมลงทะเบียนนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ